สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องสาวปูนาเนาะพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศสีเที่ยงๆเนาะมื้อนี้อันสปูบ่ไปขายหมักโมเนาะหยุดเพราะว่าเซาเมื่อยแล้วก็คนมักโมมาเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สปูสิพามาเบิ่งอันวิธีการเคี่ยวน้ำอ้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือสูตรของยายเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะตอนนี้สปูก็ได้อยู่เฮือนแม่เฒ่าของสปูเนาะพ่อแม่พี่น้องเคี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ไผก็ไหม้ข้างนี้แล้วว่าแม่หมอเจ้า
อ่าไม่ก็ไม่เลยให้ได้ฉัน อะไรชายชายนี่มันก็ ไปทั่วเทปเลยบอก
น้ำอ้อยให้ไร ได้จักเปียงแม่ชำนี่
ชอบช่องเท่านั้น
เคี่ยวน้ำอ้อยต้องใจเย็นๆเนาะพ่อแม่พี่น้องใจร้อนไฟสิไหม้มันสิคมเนาะ
<laughs> เอาไอ้ฉันเอาไอ้ใบตัว
เพิ่นก็เว้าเว้าภาษาน่ะท้องถิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสปูก็พังออกบางคำก็พังออกบางคำก็พังบ่ออก <laughs>
แม่
จักหน่อยจั่งสิเมือเรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีแม่ฮะเบิ่งแม่เฒ่าของสปูเคี่ยวน้ำอ้อยก่อน ลุ้นกันเลยสิได้จักเปียงเด้เนาะ อืม ยังหึงบ่แม่จั่งสิได้เป็นตอน
จังไหนจังไหนมันก็เป็น มันบกน้ำนี่มันก็เป็นแหละถ้ามันอยากเป็น
บกน้ำ มันคือได้หน่อยแม่มันนี่
อีอ่ะก็น้อยแล้วนะมันไม่ได้เต็มมาว่าเต็มมานี่
วันนี้เต็มหม้อ
อืม
ถ้าเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องหน้าตามันสิออกมาจั่งใดเนาะน้ำอ้อย
<laughs>
ลุ้นลุ้นกันลุ้นกันกันลุ้น หมอกำลังผดเนาะ
เห็นหงส์บ่
เห็นอะไร
ยันว่า
กำลังผดบอกบอกเพิ่นบ่สนเนาะคันใหม่ข้างนะเพิ่นก็บ่สนเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นใหม่โลดหม้ออันนี้เพิ่นละ <laughs> กำลังผด
อืม <laughs>
ไผก็อ่อนๆอีคานเฮ็ดบ่แม่
ที่ขานนะ ที่ขานนะ มันมันนานมันบ่แล้วไว้หันที่ขาน
อีคาน
คันเฮาเฮ็ดมะม่วงหันสบายอะนะ
มักหมอใช่ไหมหมอ
มันบ่มีน้ำนี่เนาะมีแต่น้ำมันหลาย
น้ำลายน้ำอ้อย อยากกินของดีต้องใจเย็นเย็น <laughs> เพิ่นก็นั่งท่าใจเย็นๆเพิ่นน่ะหม้อก็ได้ อีกดนเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะหน่อยสิมาเบิ่งตอนเพิ่นถอกใส่ถ้วยเนาะ เกี่ยวมาได้ระยะหนึ่งเลยเนาะ จนชั่วโมงหนึ่งเลยได้นี่
อืม
ยังบ่ได้ฮอดใช่อยู่
ติดอยู่นี่ เฮาเฮ็ดมะม่วงบ่สบายเลย บ่ไหวเลย นี่ฮัน
กำลังใกล้สิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ใจเย็นๆเพิ่น
<laughs>
<laughs> เพิ่นฮ้อง
เบิ่งยายเฮ็ดนี่เนาะ ยายเฮ็ดแล้วพิงไฟ
ยายเฮ็ดพิงไผไปนำ
อะไรก็ขวาน
ควันเล่นโครดโครดคือน้ำถก
เอาเอาชนะหนึ่ง
อืม
เพิ่นทดสอบว่าได้เนาะ
ยังบ่ได้
หรือบ่ได้
อืม
บ่ได้บ่ได้มันยังบ่กล้าเลย
ยังบ่ทันกล้ามเนาะเพราะว่าเอาน้ำเย็นถอกใส่น้ำเย็นเนาะมันกล้ามแปลว่ามัน มันได้เนาะพ่อพี่น้องมันบ่กล้ามมันละลายเนาะนี่
ยังยังยังละยังยังยังบ่กล้ามันมันละเอียด
ยังบ่ทันได้เนาะ ผ่านมาไล่ผ่านมาสามสิบนาทียังส่ำเก่าถ้าว่าไฟมันอ่อนโพดได้ไหม
เอาแหละแห้งกับโพดละว่า
เอามันจะได้กินไวๆ
ลูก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 
น่ะ เล็บมือชอบพี่หลาย คุณเล็บมือบ่โอน
สิมาถอกใส่ถ้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือแบบเอาผ้าขาวมารองไว้ถ้าก่อนจั่งสิถอกลงเนาะพ่อแม่พี่น้องอย่ามันติดถ้วยเนาะ
เฮ็ดเองในบัดนี้นะ
ถ้วยนี่ก็ผ้าขาวแล้วก็ไปตบให้มันเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่ามันติดอย่ามันแก่บ่ออกเนาะ น้าสาวก็เป็นคนหงิกๆบ่
โป่งนี่มันก็แห้งแล้วแหละนี่ฮะ ใจชาดนะ ฮะ ชาดบ่ เอาแล้ววะ
จะว่าได้สามสี่ถ้วยบ่จ๊ะ
โง่
นักแล้ว
เอามาอีกถ้วยหนึ่งไหม
ไม่ใช่ ไม่โสด พอแล้วตามถ้วยนั่นแหละ
ชามว่ามันเหลือเว้ยบ่เหลือบ่ยังไง
อะไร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 ถ้วยนั่นมาเลย
เหลือได้
พอแล้วพอแล้วค่ะ
พอไปทาง
เฮิงบ่มันจังกามแม่ ถอกลงเลยเนาะบัดนี้
เฉย
นี่คือการเคี่ยวน้ำอ้อยแบบภูมิปัญญาเนาะพ่อพี่น้อง
ตาอันระบบกันนะ
กันว่ามันสิออกมาแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวปลาได้ปะจะ
แกเบิ่งเนาะจักได้จักสิได้หรือบ่ได้เนาะ
อ่าบ่อ้วนบ่กาอ่าปันกันกินเด้อมันเมาอ่ะ โอ้โห
เอ้ยมาลุ้นกันละ มันสิออกมาหน้าตาอย่างไดเนาะ <laughs> ได้หรือบ่ได้ เอ็ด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 ยังติดอยู่ยังติดบักลายๆหนึ่งเนาะ
มันทันแหงไปไหน
ได้บ่นะสาวจัน
ได้เลย
เป็นก้อนน้ำตาลเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ดอกอันอันตะกามเลยเนาะ
อืม
แก่แล้วก้อนหนึ่งยังก้อนหนึ่งยังสองก้อนมานี่
แตกตัว
แตก
มันทันแหง
มันบ่ทันแห้งเนาะแกะก่อน
มันมาแห้งนั่นแหละตอกมันเลย
แล้วเลยนี่เนาะ
อืม
เอาตัวเห็ดว่า
ตาลของเราก็สิออกมาแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเคี่ยวบ่ได้เนาะน้ำมันยังหลายเติบมาโถกใส่มันก็เลยแตกมันบ่แห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูก็ได้หยุดไว้เพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ก็